สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐดนัยชาติฝาย วันนี้ผมมานำเสนอสื่อที่มีชื่อว่าปิดได้ป๊าวนะครับผมในรายวิชาเด็กปฐมวัยที่มีความต้องการพิเศษ พัฒนาเด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการมองเห็นครับผม สื่อตัวนี้วัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กที่บกพร่องทางการมองเห็นนี้ เขาสามารถใช้ประสาทสัมผัสอื่น ๆ แทนการมองเห็นได้ครับผม เช่น การใช้มือหยิบจับสัมผัส การฟังเป็นต้นครับผม ขั้นตอนการเล่นนะครับผมก็คือหนึ่งนะครับ คุณครูจะจับมือเด็ก และจับฝาขวดน้ำเพื่อมาบิดใส่ล็อกของฝาขวดนะครับผม สอนวนซ้ำๆจนเด็ก คนทางขวาลูก ครับเก่งมาก สอนซ้ำๆจนเด็กสามารถทำได้ด้วยตนเองครับผม ผลที่ได้จากการเล่นเสร็จนะครับผมเด็ก จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับผม เช่น การเปิดปิดฝาขวดน้ำ กินเองได้ครับผม ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ